พี่สาวพรเนาะ เออใหญ่มาแล้วใหญ่มาแล้วว่าสั้นเนาะ เห็นแต่ว่าใหญ่มาแล้วนะคะ คุณละ กอดกอดพี่จากกอดกอดพี่นะจ๊ะสวัสดีค่ะ คุณดวงใจแก้วก็จะได้พลังงานจากมะม่วงดองนะคะมานั่งพูด หนึ่งชั่วโมง เติมความหวานเติมความเปรี้ยวให้กับตัวเองแล้วค่ะเนาะ หมายนะจ๊ะสวัสดีบอกกันรักกันเนาะจ๊ะ คุณเวชยันต์ก็สวัสดีกับพี่สมหมายนะจ๊ะต้อง สุรินทร์จ้ะเนาะ สุรินทร์ เรื่องชื่อลือชานะจ๊ะสุรินทร์ <laughs> ห้องนะจ๊ะถ่ายแบบ รวมๆนะคะสวัสดีแบบรวมๆทักทายเพื่อนๆทักดู อนุตตโรปุริสัทธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากันเนาะ พี่น้องก็ทักทายกันนะคะสิบดวงตาบวกเจ็ดค่ะสวัสดีบอกรักทักทาย แม่อรสาก็ เอ่อต้มยำขาหมูจะต้มยำขาหมูนะคะ แม่อรสาก็เสิร์ฟแตงโมหวานๆพี่ ค่ะคุณน้ำแข็งก็สวัสดีคุณพี่สุทินีคนน่ารักสวัสดีน้องน้ำแข็งจ้า สวัสดีนะคิง คุณจอมยุทธกับขนมจีนน้ำยา ไม้น้องบัว สวัสดีท่านสมศักดิ์นะจ๊ะแม่อรสาสวัสดีท่านสมศักดิ์นะคะ ผู้ค่ะ สวัสดีบอกรักทักทายยามบ่ายสวัสดีทุกคนในห้องนะจ๊ะเนาะ น้องพิมพ์ก็บอกว่าสวัสดีทุกคนในคุณมากมายขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคำพูดขอบคุณทุกคำชมนะจ๊ะ สู่กันนะจ๊ะ ขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากมาย รักรักและแต่ว่าก็บ่มีเห็ดดอกจ้า มีเห็ดตะปูดอกนึงอยู่นี่ล่ะ <laughs> จ้าเอ๋น้องดวงใจน้องดวงนะคะของน้องบัวนะจ้า คุณนายเลขาก็แกงไก่ค่ะแกงไก่เนาะ คุณพรก็สวัสดีคุณน้องน้ำแข็งนะคะสวัสดีทักทายกัน คุณสมหมายก็สวัสดีคุณจำนงก็สวัสดีครับคุณภัทราพร สวัสดีทักทายเก้าดวงตาบวกหกจ้าลาบหมูแซ่บๆลาบหมูแซ่บๆนะจ้า น้องตุ๊ก กับคุณเวชยันต์ก็ทักทายสวัสดีครับผมเนาะ แซ่บๆเพื่อนมาเติมเต็มให้สู่ที่นี่นะคะ คุณนพมาศบอกว่ามี มีแต่น้ำตกค่ะ น้องพัดกระจ่อมกุ้งประโคนชัยจ้ะเนาะ จ่อมกุ้งประโคนชัยอยากกินของอร่อยรักกันรักกันตลอดไปนะจ๊ะ สวัสดีบอกรักทักกันจ้าสวัสดีบอกรักทักกันลูกนก น้ำสตรอเบอรี่ เราก็ดื่มกันเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆกัน สู่ที่นี่ก็เอามาต้อนรับเนาะทุกวัน สวัสดีมีความสุขสวัสดีมีความสุข สวัสดีมีโชคมีชัย สวัสดีมีความสุขนะจ้า พี่น้องของเราผ่านไปนะคะสวัสดีคุณน้ำแข็งคุณดวงใจก็สวัสดีคุณน้ำแข็งนะคะ ขอบคุณหกดวงตาบวกสามจ้าหกนะคะเพื่อนๆบางคนก็อาจจะกำลังทานอาหารเนาะ ก็ขอให้ทานอาหารอย่างมีความสุขนะคะขอให้ทานอาหารอย่างมีความสุขจ้าเขียวปั่นจ้าของคุณละมุดนะคะ มะเขือเปราะพี่สมหมายจ้ามะเขือเปราะพี่สมหมายนะคะแกงเทโพของคุณเวชยันต์จ้า ต้มยำรวมมิตรสะพี่สาวไหมน้องคุณตุ๊ก ถาม สาวพัด <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณทุกดวงตานะจ๊ะขอบคุณทุกดวงตาจ้ะคุณละมุดก็สวัสดีครูเอื้องค่ะ วันนี้ดูแต่งตัว อะไรซอฟต์พาวเวอร์มากเลยนะคะ คุณจำนงบอกว่าขอให้โชคดีนะคะเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ คุณ คุณอัมพรเปใสก็มากมายจ้าขอบคุณมากมาย คุณตุ๊กก็สวัสดี อยากกินของอร่อย ต้องกินที่ คนเลยนะจ้าทุกคนเลยจ้าคนเลย ได้รับแต่สิ่งดีๆดีๆ ก็ทักทายคุณป๋าเคนนะคะน้องพิมก็ทักทายคุณป๋าเคนจ้า คุณป๋าเคนก็ ใจนะจ้า ยินดีมีความสุขจ้ายินดีมีความสุขนะจ้า บอกรักทักทายกันจ้าบอกรักทักทายไปนะจ้าพี่สมหมายเนาะก็ทักทายกัน แม่อรสาก็สะกอดกอดนะคะรักๆกอดกอดเนาะ ก็เป็นเป็นวันเกิดของน้องน้ำแข็งเนาะถ้าจำไม่ผิด ที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุอมยุทธโปยเซียนเนาะ เออยำยำพี่ตุ๊กจ้า น้องพัดก็ยำพี่ตุ๊กเลยพี่ตุ๊กมาถึงก็ยำเลย รักๆจ้ะ ยามบ่ายเป็นยังไงอากาศวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ บ้านสวนริมคลองก็อากาศเย็นสบายน้องพิมพ์ก็สวัสดีพี่บัวจ้า น้องพิมพ์ก็สวัสดีพี่บัวสะดุ้งขึ้นมาตื่นมา <laughs> เขาไปกันหมดหรือยังเนาะ สวัสดีออกก่อนนะคะค่ะ ตามสบายนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณละมุดเนาะ ฟ้าฝนเนี่ยมาพูดคุยทักทายกัน สวัสดีบอกรักทักทายกันทุกวันมีความสุขค่ะนะคะ พี่สมศักดิ์ก็ ย่างหัวใจสาวเลียวทาบีจ้า โอ้ยเพิ่นจะแม่นหวานเนาะ ให้เย็นให้ฉ่ำให้ชุ่มให้ชื้นเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายจ้ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณสองทายกับคุณแสงจันทร์ค่ะ ทักทายกับคุณแสงจันทร์ คุณตุ๊กก็มานะคะ คุณตุ๊กก็มาแล้วจ้า น้องพัดก็ไข่มดแดง มาถึงก็มานั่งพูดนั่งคุยกันพี่น้อง นั่งกันใต้ร่มไม้เย็นๆนี่ล่ะ บ้านสวนริมคลอง เออ อีกสามสิบนะครับ เจ็ดร้อยว่าไงแม่สุ ให้ถึงมากมายจ้า ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีบอกรักทักกันทุกวันทุกวัน ทัก ยินดีที่ได้รู้จักจ้ากอดจ้าเนาะคุณดวงใจก็บอกว่ากอดนะกอดนะ กอดกอดนะจ้าขอบอาเนาะ ดองเกลือธรรมดาจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ต้นจามจุรีของพี่สมหมาย พี่สมหมายก็สวัสดีพี่สุรพงษ์นะคะ สวัสดีพี่สุรพงษ์ค่ะ บอกไม่ใช่น้องจอยจ้าเนาะไม่ใช่น้องจอย คุณดวงใจก็สวัสดีคุณจำนงนะคะ ทักทายคุณจำนงนะคะ สวัสดีคุณน้ำแข็ง คุณดวงใจก็สวัสดีคุณน้ำแข็งนะคะ ขอบคุณหกดวงตาบวกสามจ้าหกดวงนะคะ ยำแล้วแบ่งด้วยนะคะยำแล้วแบ่งด้วยว่าสั้น <laughs> สวัสดีทักทาย สวัสดีทักทายแม่อรสาจากคุณจำนงก็สวัสดีพี่สุทธินีครับ มาส่งกำลังใจขอบคุณพี่จำนงค่ะ คุณแสงก็ทักทายกับคุณน้ำแข็งนะคะ ทักทายกับคุณน้ำแข็ง คุณป้อมป้อมก็บอกว่ามาส่งกำลังใจนะคะ มาให้กำลังใจนะจ้าขอบสวัสดีครับ พี่ละมุด คุณจันทพรก็กอดกอดละมุดนะจ้า คุณดวงใจก็บอกว่าสวัสดีเช่นกันทักกันทุกวันมีความสุขจ้า ลืมถามพี่ใหญ่อ้าวอันเก้าบอกเอาอันเก้าอันเก้าพี่น้องอันเก้า เนาะคอมเมนต์ <laughs> ขอบคุณนะคะ ต้นจามจุรีจ้าต้นจามจุรีนะคะ วันนี้ก็แต่งหน้าแบบที่คุณ ครูก็เอามาดอง เอามาตำ เอามาเชื่อมเนาะ คุณบัวก็สวัสดีแม่สุทินีคนสวยจ้าเนาะ คุณบัวก็บอกสวัสดีแม่สุ ไปไหนก็ไปจ้ะ ไปในทิศทางเดียวกัน จับกันไปจูงกันไปแดนไกลก็ขอให้อบอุ่น ขอบคุณนะคะ สวัสดีวันนี้ยุ่งค่ะอาจจะไม่ได้คอมเมนต์ที่นี่ก็หน้าใหญ่หน้าบานเบ้อเลยยืนมองเนี่ยพี่น้องเว้าแล้วก็โอ้ยเนาะดีใจพี่น้องเฮามายาม ยินดีที่ได้รู้จักจ้ากอดจ้าเนาะคุณดวง